ชอบกันหรือเปล่าครับตัวเล็กใส่ชุดนักเรียนพ่อเลี้ยงคนนี้มันเนียนเลยนะครับเลี้ยงลูกสาว2คนเลี้ยงได้แค่1 week เองนะครับครับผมขอพูดตรงๆเลยครับพ่อเลี้ยงมันเนียนยาวๆก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกลับมาพบกับแนวเด็กน้อยหน้าใสเหมือนเคยชอบกันไหมเอ่ยใส่ชุดนักเรียนเนียนๆเรื่องนี้นี่พร้อมเพรียงเลยนะครับมาด้วยกัน2คนพระเอกหลักนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับผมจะจรัสทุกตรงครับตั้งแต่ใบหน้าของมันเข้าเรื่องมาแบบไม่ต้องบอกนะครับนะเวลาเลิกเรียนขอเรียกน้องนักเรียนคนนี้ว่านางสาวเลยแล้วกันนะครับส่วนผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อเลี้ยงนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพ่อเลี้ยงคนนี้รวยมากแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่ลูกสาวคนนี้นะครับกลับไม่ชอบพ่อเลี้ยงเพราะพ่อเลี้ยงเนี่ยครับชอบมีพฤติกรรมแปลกๆแบบจังหวะชอบเดินมาแทรกครับเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเวลาอาบน้ำแม้ในจังหวะที่อยู่คนเดียวก็ตามนะครับพ่อเลี้ยงเนี่ยชอบมาคุยด้วยและที่สำคัญเลยนะครับก็คือแม่มันเนี่ยไม่อยู่บ้านนานๆเลยครับกว่าจะกลับมาบ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อเลี้ยงมันเนี่ยได้เลี้ยงลูกสาวทั้งสองโดยการปกครองครับแบบว่าตัวเองเป็นใหญ่ซึ่งก็คุยโทรศัพท์กับแม่ได้ไม่ทันไรครับแม่มันก็บอกว่าเดี๋ยวอีก2อาทิตย์เจอกันและหลังจากนั้นนะครับหนังก็ได้ตัดภาพไปที่ห้องนอนคนนี้คือพี่สาวนะครับน้องสาวเข้ามาได้ปุ๊บนะครับก็บ่นพี่เลยบอกพี่คะทำไมกินที่เตียงพี่ก็เนียนเลยครับบอกว่าพี่ไม่สบายจะให้ลุกไปกินหรือไงนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นแม่หรือไงเข้ามาก็บ่นสองคนนี้ไม่ค่อยถูกกันนะครับครับผมหลังจากที่บ่นนะครับพี่สาวก็ได้กินต่อแถมวันนี้ไม่ไปเรียนด้วยพี่สาวคนนี้นะครับมันก็แบบไม่รู้เป็นคนยังไงแบบชอบเก็บตัวไม่ใช่ชอบเก็บตัวนะครับแต่ไม่ชอบไปเรียนนะเข้าใจปะฉากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแค่เปลี่ยนเสื้อผ้าและในเวลาต่อมานะครับหนังก็ได้ตัดภาพไปตอนเช้าก่อนน้องสาวไปเรียนพี่สาวก็เนียนเหมือนเดิมครับไม่ลงมากินข้าวแถมไม่ไปเรียนอีกด้วยพ่อก็บอกเอ๊ะนี่พี่หนูเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ลงมากินข้าวเลยเป็นแบบนี้ประจำเลยแล้วจะเรียนจบไหมเนี่ยเฮ้ยพ่อเป็นห่วงงั้นเดี๋ยววันนี้พ่อขอเข้าไปล้วงแขนลงมาคุยด้วยนะน้องสาวก็บอกงั้นตามใจเลยค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอไปเรียนพ่อก็บอกโอเคงั้นตั้งใจเรียนนะลูกและจากนี้เนี่ยแหละครับห้องลูกพ่อก็ได้เดินมาหาบอกพ่อเข้าไปได้หรือเปล่าจ๊ะทำไมไม่ไปเรียนหนังสือคำตอบที่ได้ก็คือก็หนูไม่สบายและไอ้คำพูดง่ายๆเนี่ยครับก็เริ่มทำให้พ่อมีประเด็นบอกว่าถ้าเองไม่ไปเรียนเนี่ยพ่อก็ต้องเสียค่าเทอมและพ่อก็ชักจะเริ่มไม่โอเคแล้วด้วยที่หนูหยุดบ่อยๆอาจารย์ก็ได้โทรมาต่อว่านิดหน่อยแล้วแต่พ่อก็ยังไม่โกรธอ่ะนี่ชุดนักเรียนใช่ไหมเอาไปใส่ซะสิใส่เสร็จทีนี้นั้นแล้วลงไปคุยกับพ่อพ่อจีรอหนูใส่ชุดนักเรียนข้างล่างนะลูกหวังว่าลูกคงจะใส่ชุดนักเรียนแล้วลงไปหาพ่อข้างล่างนะพ่อไปก่อนละบาย10 นาทีต่อไปได้นะครับตัวลูกสาวคนโตเนี่ยก็ได้เดินลงมาพ่อก็ได้บอกว่าใส่ชุดนักเรียนก็น่ารักดีนะทำไมไม่ใส่ล่าควรใส่บ่อยๆยื่นขึ้นมาหาลูกครับบอกมีอะไรหรือเปล่าหาเล่าให้พ่อฟังสิพูดเหตุผลดีๆมาแล้วพ่อจะไม่ให้หนูไปเรียนลูกสาวคนโตก็ได้อธิบายเนียนๆครับว่าเหตุผลที่ไม่อยากไปเรียนเพราะอะไรพ่อก็ได้แบบเข้าใจงั้นไม่ต้องไปเรียนก็ได้ลูกพ่อเข้าใจหมดแล้วแต่ก็อย่าไปบอกแม่แล้วกันนะว่าพ่อไม่ให้ไปแล้วก็ได้ขออย่างหนึ่งได้ไหมแล้วจะไม่ให้ไปเรียนตลอดเลยโดยการโจฟไปหนึ่งทีโดยที่นางเอกนี่นะครับไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันได้กลัวเลยครับหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณ1ชั่วโมงตัดภาพไปแบบฟ้าโล่งเลยนะครับในช่วงเย็นตัวพี่สาวเองก็สนิทกับพ่อใหญ่เลยครับสนิทจนถึงขนาดว่าตัวน้องสาวมาเนี่ยครับเลิกเรียนมาถึงก็งงน้องสาวถึงก็สงสัยเลยนะครับผมว่าพ่อเลี้ยงมันไปคุยอะไรกันแน่วะน้องสาวก็ได้บอกหนูกลับมาแล้วค่ะว่าแต่ว่าพี่หนูไปเรียนงั้นหรอพ่อก็บอกอ๋อยังหรอกแต่ให้มาใส่เฉยๆแถมพี่สาวมันก็รู้สึกโอเคมากเลยแล้วก็ได้มองตาน้องไปหนึ่งทีตกดึกคืนนี้นะครับตัวน้องสาวเนี่ยก็ได้ถามพี่สาวว่าพ่อทำอะไรพี่สาวบอกไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องมาจับผิดพร้อมกับจ้องแล้วก็จิกบอกอย่ามาถามเรื่องนี้อีกนะและแล้ววันต่อมาพี่สาวก็ใส่ชุดนักเรียนมาหาพ่อเหมือนเดิมผมคงไม่ต้องพูดหรอกนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยมาทำอะไรตัดภาพไปเลยได้ไหมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยกินเวลามือกันไปแน่นอนและฉากนี้แหละครับน้องๆน้องสาวมันโดดเรียนมาครับเพื่อมาดูพี่สาวแต่ก็ต้องถึงกับร้องว้าวนะครับเพราะว่าพี่สาวเนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงแต่แล้วนะครับน้องสาวเนี่ยก็ได้มาดึงพ่อเลี้ยงพี่สาวก็ได้บอกเฮ้ยอย่ามายุ่งแกไม่เกี่ยวออกไป พ่อก็ยิ้มแบบแกคงเข้าใจแล้วสินะว่าพี่สาวแกน่ะเลือกฉันและต่อจากนี้นะครับตัวน้องสาวกับพ่อเนี่ยก็ได้คุยกันว่าเหตุการณ์เมื่อกี้นี้นั้นนะครับมันคือยังไงซึ่งพ่อก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับบอกเชื่อเงียบหน่อยได้ไหมถ้าไม่อยากให้พี่สาวแกกระจายออกไปนะก็ทำตัวดีๆและพอจบการสนทนานี้นะครับตัวพ่อมันเนี่ยก็ได้ชวนไปที่ห้องนอนงงมากคือถ้าไม่เข้ามาช่วยเนี่ยครับทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกันรอดไปแล้วและหลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ตัวน้องสาวเนี่ยไปเรียนเหมือนเดิมและแล้วตัวพี่สาวก็ได้เดินมาหานะครับบอกพ่อคะทำอะไรน้องหรือเปล่าพ่อก็บอกเปล่าจ้าแล้วพอน้องสาวกลับมาก็เอาเป็นว่านะครับสลับคู่ประมาณว่าเช้าพี่เย็นน้องตกเย็นก็ทำเป็นรอบๆครับให้คนน้องเนี่ยอยู่กับพ่อซึ่งก็ต้องขอบอกต่อนะครับว่าคนพี่เนี่ยอยากอยู่กับพ่อมากกว่าแต่ก็เหมือนกับว่าตัวพ่อเนี่ยครับจะติดคนเล็กพี่ก็เลยต้องนอนคนเดียวเหงาๆฟังเสียงน้องของเราอะครับอยู่กับพ่อและเดี๋ยวต้องขออธิบายต่อนะครับตัวพี่สาวเนี่ยทนไม่ไหวตัดสินใจครับเดินไปหาที่ห้องพ่อเลี้ยงและจอยตี้กับน้องสาวและวันรุ่งขึ้นของเรานะครับตัวน้องและพี่สาวนะครับก็ได้มายืนต่อหน้าพ่อทันทีเหมือนถูกพ่อเลี้ยงคนนี้นะครับล้างสมองไปเรียบร้อยและฉากที่เฝ้าคอยก็ได้กินเวลามือไปอีกแล้วนะครับฉากนี้คือฉากสุดท้ายแล้วนะพ่อมันก็ต้องโอมนะโมเลียไข่หน้าไมเลียขาสีดาใจกานางอาชงไม่อวตารตกใจเลียไข่ไปถึงขาที่ขยมเป็นท่านางเอกบอกนี่6ท่าและชิปปะแล้วนางก็ได้ตัดจบครับแบบ happy ending ครับ